อยู่ว่างๆนะทุกคน ก็พริกตากแห้งแล้วเนาะ แห้งแล้วก็มาเก็บใส่โหลกัน เปลี่ยนจากโหล ตอนนั้นดองอะไร ดองหน่อไม้เนาะ แล้วก็ พอ คนที่เขาเอาหน่อไม้มาให้มาแบ่งหน่อไม้ไปแล้วมันก็เลยเหลือน้อย กลัวมันจะดำ ก็เลยเปลี่ยนโหลเป็นโหลเล็ก อันนี้ก็ว่างว่างก็เลยจะเอามาใส่ พริกแห้งนะคะ ซื้อพริกแห้งมาครึ่งกิโล มาตากกรอบแล้วล่ะ พริกแดงจินดา ใส่ไม่หมดซะมั้ง ใส่ได้ครึ่งเดียว ต้องหาขวดน้ำมาใส่แน่เลย ฉุน เดี๋ยวก็จะตำพริก แกงสักครกหนึ่งแล้วก็พริกแกงส้มไว้สักครกหนึ่งนะทุกคน นึกอยากกินแกงส้มหน่อไม้ดอง แกงแบบ <coughs> แกงบ้านๆเนาะ แกงภาคกลาง มีพริกแกงเหลืองอะมีอยู่แล้ว แต่ก็ นึกอยากกินแบบแกงปลาโขกอะ ย่าชอบมากเลยนะ แกงหน่อไม้ดอง แกงส้มเนี่ย หรือว่าแกงเหลืองเนี่ย แกงเหลืองก็จะ ไม่ถนัดใส่ผักอื่นนะ ถ้าใส่ หน่อไม้ดองนี่ชอบมาก เขาบอกว่าอะไรที่ไม่มีประโยชน์อะสมรักไม่ชอบ <laughs> โอเคนะคะทุกคนนี่เต็มเลย เต็มโหลได้1โหลแล้วเหลืออีกหน่อยหนึ่งทุกคนเดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน ขี้เกียจหาใส่ขวดใส่ อยู่ที่นี่ ทุกอย่างต้องทำเองหมดเนาะทำเอาไว้ใช้เองกินเอง เพราะว่า ไม่ใช่อะไรนะ ไปซื้อเขาเราไม่รู้ว่าที่นี่อ่ะพริกแกงอร่อยไหม แต่ถ้าอยุธยาอร่อยแน่นอนไม่ต้องตำมันเสียเวลานะทุกคน พริกแกงเจ้าที่จ้าซื้ออยู่เนี่ย อร่อย แต่ก็ มาอยู่นี่ก็ดี ตำเองก็ ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ ถูกใจเรา อร่อยก็คือเรา ไม่อร่อยก็คือเรา <laughs> ที่นี่มีแต่ลมทุกคน เมื่อตอน บ่ายๆฝนทำท่าเหมือนจะมาเนาะ เอาแล้ว บอกหมวยเก็บถุงเท้า ถือซักถุงเท้าของเธอไว้ ให้ไปเก็บ สุดท้ายแล้วแดดแจ๋เลยค่ะ ป้าแหม่มมาก็ได้ทำกับข้าวนู่นนี่ให้กินเนาะ ก็ รู้สึกโอเคทุกคน ทำมือไม่หยุดเลยนะ <laughs> ไม่ว่างนะ <laughs> แต่ก็โอเค พอเขากลับไปแล้วเราก็หงอย แต่ก็ไม่ว่างเหมือนเดิมแหละทุกคน ทำนู่นทำนี่หลายอย่าง นี่เกียมบันไดมาอีกแล้ว เพราะว่า ตอนนี้ลมแรง แล้วก็แดดร้อน ถ้าเกิดว่า ต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าเนาะ เช้าๆ ก็จะเอาบันไดปีนขึ้นไป ไปเอา เขาเรียกอะไรอะ แคม อะไรอะ cable tie cable tie เหรอ เอามัดเนาะ เราจะไม่ใช้ตอกตะปู เผื่อมันผุมันพังเราเปลี่ยนมันจะได้ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ก็ ด้านหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้มันสูง ก็เลยต้องไปยืมบันไดเข้ามา ทำไปวันละเล็กละน้อยทุกคน อันไหนทำได้ก็พยายามที่จะทำเนาะ ไหนทำไม่ได้ก็ รอก่อน หนักใจอยู่แต่เรื่องไฟนี่แหละ หนักใจมากเลย เพราะว่า เหมือนกับเจ้าของโครงการเขาจะ ไหลอ่ะทุกคน เขาบอกกับเราว่า รอคิวมันเป็นคิว แต่ มันน่าจะยังไม่ ได้ ส่งเอกสารใดๆเลยหรือเปล่า เอกสารยังอยู่ในมือเขาหรือเปล่า โทรไปถามไปบอกเขา เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจ เขาเข้าใจ เขารู้แล้ว เดี๋ยวถ้าจะใช้เอกสารอะไรอื่นอีก เดี๋ยวเขาจะโทรมาบอก แต่ก็เงียบเนาะ อะไรที่เราไม่ได้ทำได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดไปหมดทุกคน ก็ไม่รู้ว่า จะทำไงเนาะ ก็เลยบ่นให้ฟัง <laughs> ใครเข้ามาก็รับฟังหน่อยนะคะ <laughs> ใครเข้ามาก็ช่วยฟังหน่อยเถอะ ถ้ามันไม่มากมายจนเกินกำลังเนาะ เราก็พอที่จะทำเองได้ แต่ทีเนี้ยค่าเสาไฟคงหลายหมื่นมาก คงหลายตังค์มาก เราก็ไม่มีปัญญาเนาะ ให้ป้าแหม่มถูกหวยงวดนี้หน่อยเถอะนะ ป้าแหม่มบอกว่าถ้าถูกใบเดียวให้ย่าล้านหนึ่ง ถ้าถูก2ใบให้3ล้านไปเลย ป้าแหม่มบอกงั้นนะ <laughs> รอส่วนบุญจากป้าแหม่ม <laughs> ส่วนตัวเองไม่ได้ซื้อเลย เพราะเป็นคนไม่มีโชคทุกคน ซื้อแล้วก็ดูสิ ซื้องวดที่แล้วซื้อลอตเตอรี่16อ่ะ โอ้ยหวยออก26เซ็งมากเลย โอเคทุกคน ย่าก็พูดเลอะเทอะเรื่อยเฉอยไป 8 นาทีกว่าเลย ขอโทษขออภัยนะคะ ไม่เจตนาเลย ก็กะจะ พูดอะไรเรื่อยเฉอยไปเรื่อย ทำงานไปด้วย พูดไปด้วย เพราะว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรทำเนาะ แดดร้อนๆงี้จะไปขุดดินก็ไม่ไหวหรอก เมื่อสักพักนี้ก็ไปเดินโรยน้ำยาราด มดอะ เสื้อแขนยาวไม่ได้ใส่แสบแขนไปหมดแหละ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย